ไปพบมาว่ามีงานวิจัยที่ใช้พวก
อืม
ChatGPT หรือ AI เนี่ยในการทำงานวิจัยมากขึ้นแล้วเหมือนกันในการเงิน เราเริ่มต้นวันนี้ด้วยการพูดถึงคำย่อ
อืม
GPT ย่อมาจาก
ครับ
Generative Pre-trained Transformer
ครับ อืม
Transformer ก็คือกลไกอยู่เบื้องหลัง
อืม
ที่เป็น AI โมเดลรูปแบบใหม่
ครับ
Generative ก็คือว่าเราเอาโมเดลนี้มาใช้ในการสร้างข้อมูลหรือสร้างชิ้นงานใหม่ๆที่ไม่เคยมีมาก่อนปลดล็อกเรื่อง Input
อืม ครับทีนี้พอมันถึงตรงเนี้ยก็เลยต้องบอกเราทุกคนเพราะว่าบางคนเผลอๆอาจจะเข้าใจว่า เขาอาจจะหมายถึง AI คือพระเจ้าที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ต้องบอกว่ายังไม่ใช่เพราะว่าข้อมูลที่ AI รู้เป็นข้อมูลที่เราต้องใส่เข้าไปถ้าเราไม่ใส่เขาจะตอบอะไรเราไม่ได้เลย
ถูกต้องครับเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาก่อนแล้วก็พยายามหาความสัมพันธ์ระหว่างกัน
ครับ อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรุ่งเกียรติ รัตนบานชื่นนะครับแล้วก็รองศาสตราจารย์ดรคณิสร์ แสงโชติครับ
สวัสดีครับ
ครับผมซึ่งในวันนี้นะครับอาจารย์คณิตนะครับจะนำความรู้ใหม่ๆนะครับที่เราเนี่ยนะครับเพิ่งพบเจอกันเลยนะครับในปีนี้นะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของ AI นะครับ Artificial Intelligence นะครับหลายท่านนะครับก็อาจจะเคยได้ยินนะครับจากข่าวต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับ
ครับ
ชื่อ AI นะครับที่เรียกว่า ChatGPT
ใช่เลยครับซึ่ง
นะครับ
ผมจำได้มันช่วงปลายปีที่แล้วหรือต้นปีเนาะที่แบบคนเริ่มพูดเรื่องนี้มากขึ้นแล้วก็หนึ่งไตรมาสที่ผ่านมาเนี้ย
ครับ ครับผม อืม
นอกจากจะมีเรื่อง ChatGPT ตรงนี้ก็มี AI ต่างๆมากมายจนกระทั่งแบบ
ครับ อืม
คือ ทั้งมีเรื่องหนาวๆร้อนๆเรื่องต้องมาปาดเหงื่อกันนะครับซึ่งเดี๋ยวสำหรับเดือนนี้เราจะลองคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง
อืมฮึ อืม ครับ
ChatGPT ในหลายๆมิติแต่จะเริ่มต้นจากเรื่องการเงินก่อนเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะได้ฟังที่อื่นมาบ้างแล้วแต่ว่าเรื่องการเงินเนี่ยวันนี้ไปพบมาว่ามีงานวิจัยที่ใช้พวก
โอเค ครับผมอืม ครับ อืม
ChatGPT หรือ AI เนี่ยในการทำงานวิจัยมากขึ้นแล้วเหมือนกันในการเงิน
อ๋อ โอเคนะครับก็คือพูดง่ายๆเรายังอยู่ในหัวข้อของการเงินอยู่นะครับ
ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังกันเนาะ ใช่ใช่ใช่
ยังไม่ใช่ว่าเราจะมาพูดคุยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยี
ใช่เลยครับ
นะครับแต่ว่าเราจะมาพูดคุยกันว่าแล้ว ChatGPT นะครับซึ่งเป็น AI นะครับที่ช่วยตอบคำถามเราเนี่ยนะครับสามารถนำมาประยุกต์ใช้นะครับในงานวิจัยนะครับหรือใน
ครับ ถูกต้องเลย
เขาเรียกว่าอะไร ประยุกต์ใช้ในแอปพลิเคชันต่างๆในโลกการเงินยังไง
ใช่เลยนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนนิดหนึ่งว่า ChatGPT หรือ
นะครับ ครับ
GPT เนี่ยคืออะไรเพราะ Chat มันก็ตรงตัวเนาะ
ครับ อืมครับผม
ก็คุยกันแชทกันแต่ GPT มันเป็นตัวย่อนะครับ
ครับ อืม
GPT มันย่อมาจาก Generative
ครับ
Pre-trained
อืม
Transformer
อ่าโอเค
ซึ่งแบบไอ้ Transformer ได้ยินอาจารย์แบบเฮ้ยมันนึกถึงหนัง Marvel เนี่ย
ใช่นึกถึงหนังนึกถึง Bumblebee ขึ้นมาเลยนะ
ครับ ประมาณนี้เนาะแต่ปรากฏว่า Transformer เนี่ยมันเป็น AI โมเดลประเภทหนึ่ง
นะ <laughs> ครับตัวเหลืองๆ ครับ ครับผม
ก็ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับทั้งหมดเนี่ยมาจากงานวิจัยนี้ครับ
อืม อืม
ซึ่ง
อืม
ณตอนนั้นนะคนวิจัยเนี่ยอยู่ มีทั้งมหาวิทยาลัยที่โตรอนโตนะครับแล้วคนที่ทำงานให้บริษัท
ครับ
Google Brain
อืม
เป็นหน่วยวิจัย AI ของ Google อยู่นะครับ
อืม
งานชื่อว่า Attention is all you need
ครับผม
ในแง่การตั้งชื่อหัวข้องานวิจัยอาจารย์ตั้งชื่อแบบนี้ฟังดูแบบ
อืม
เฮ้ยมันเหมือนแบบจั่วหัว พาดหัวข่าวแบบน่าเตะตามากนะครับเฮ้ยมัน
อ่า ครับ
พูดถึงอะไรอ่ะนะครับ
ครับผม
ปรากฏว่า attention เนี้ยมันเป็นหนึ่งในกลไกของตัว
อืม
machine learning algorithm ที่อยู่เบื้องหลังของโมเดลที่ชื่อว่า
อืม
transformer นะเมื่อกี้เราบอก
อ่า
GPT ย่อมาจาก transformer ใช่ไหมงั้น
โอเค
transformer ก็คือ
อือฮึ
AI โมเดลประเภทหนึ่ง เนี่ย
อ๋อโอเคเดี๋ยวก่อนนะก็คือ เหมือนกับผมกำลังจะพยายามทำความเข้าใจไปพร้อมกับท่านผู้ฟังนะครับก็คือ Transformer เป็นชื่อของmethodology ในเรื่องของการวิเคราะห์นะครับ ข้อมูลประเภทหนึ่งนะครับซึ่งTransformer
ครับ ครับ
เนี่ยนะครับสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้เข้ากับข้อมูลประเภทภาษาได้ ใช่ไหม
โอเค
อืม
ภาษาเดี๋ยวเราพูดถึงกันแต่ว่าภาพกว้างก่อนโมเดลของmachine
ครับ อืม
learning เนี่ยจริงๆมีหลายรูปแบบมากเลยที่แบบrun
ครับ อืม
regression ใช้สมการถดถอยพวกนี้ก็ถือเป็นเหมือนกันนะครับ neural network เป็นต้น
ครับ อืม ครับ
transformer เนี่ยถือเป็นรูปแบบหนึ่งของตัวแบบจำลองที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล
อืม อืม
ซึ่งอย่างที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอกเลยครับเขาเอาแบบจำลองนี้มาวิเคราะห์ข้อมูลรูปแบบภาษา
ครับ อื
ซึ่งภาษาถือเป็นหัวใจของหลาย
ม โอเค
ๆ กิจกรรมของมนุษย์เลยนั้นที่เราเห็นการใช้งานต่างๆทำไมพูดคุยกับเขาได้เพราะเขาเป็นแบบจำลองที่ออกแบบมาเพื่อให้เข้าใจกติกาของภาษา
ครับ อืม
แล้วสื่อสารเราได้นั่นเองนะครับ
อืม ครับก็คือ นึกอีกเลเวลหนึ่งนะครับก็คือประมาณว่าในปัจจุบันเนี่ยหลายท่านอาจจะคุ้นเคยกับแชทบอท
อืม อืม ครับ
นะครับซึ่งแชทบอทเนี่ยทุกท่านอาจจะเคยใช้ไม่ว่าจะเป็นผ่าน แชทต่างๆเนอะที่เดี๋ยวนี้นะครับเวลาเขาค้าขายเนี่ยเราพิมพ์แชทอะไรไปมันก็จะตอบอัตโนมัติเลยนะครับแต่ว่าการตอบแบบนั้นเนี่ยเราทุกคนก็รู้ดีว่ามันดูไม่
ครับ
relevant กับสิ่งที่เราถามในทุกๆครั้ง
บางทีก็แบบงงๆใช่ไหมถามพูดไปเรื่องทำไมตอบอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่ากติกาในการตอบบางทีมันก็แบบก็เขาไม่ได้เข้าใจเราหรอกว่าเราถามอะไรอยู่อาจจะเหมือนโปรแกรมเอาไว้ว่าพูดเรื่องราคาขึ้นมา
อ่า ใช่ อืมถูกต้อง อืม ครับอืม อืม
แล้วก็ในนั้นมีคำที่เป็นสินค้าขึ้นมา
ครับ
อ๋อก็คงเดาว่าเราอยากถามราคาอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหม
อืม อืม
อ่า
ก็คือพูดง่ายๆแชทบอทนะครับในอดีตนะครับมักจะเป็นในลักษณะของการเอา
ครับ
wording เอาคำต่างๆเนี่ยที่เป็น combination เนี่ยมารวมๆกัน
ใช่ใช่
นะครับแล้วก็เลือกคำตอบที่เป็นคำตอบที่แบบมี list ไว้อยู่แล้วนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะครอบคลุมไปถึงพวก
อ่า
เขาเรียกว่าอะไร AI ที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยกับเราด้วยนะ
โอ้ใช่ครับ
ครับพวก Siri นะครับหรือว่าหลายท่านใช้รถยนต์ก็อาจจะมีการพูดคุยกับรถยนต์ได้ตรงเนี้ยมันยังไม่ใช่เป็น AI แบบไอ้ตัว ChatGPT
เอาจริงๆจะบอกว่าเบื้องหลังการทำงานมีหลายเลเวลเลเวลแรกประเภทแบบโปรแกรมไว้ว่าถามมาตอบกลับอย่างนี้นะประเภทพยายามทำความเข้าใจเราผมเข้าใจว่า
ที่ อืม อืม ครับ อืม
Siri เนี่ยพยายามเข้าใจเราเหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ย
อืม ครับ
นวัตกรรมอยู่ที่วิธีในการทำความเข้าใจเขาเนี่ยมันปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างในตัวโมเดลก่อนหน้านี้ซึ่งโมเดลก่อนหน้านี้ทำไม่ได้
อืม ครับ อืม
เอาเป็นว่าในแง่นักวิจัยของเราเนี่ยถ้าเกิดงานวิจัยของเราได้รับการอ้างอิงนะครับคือเราภูมิใจใช่ไหมแบบเป็นที่ยอมรับอะ
ครับ ครับ อืม
งานวิจัยเนี่ยอาจารย์ออกมาผมเข้าใจประมาณ3ปีถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ครับผม
มีคนอ้างอิงแล้ว 72,500 ครั้ง
อืมนะครับ
72,500 ครั้งก็แปลว่าเป็นงานที่เรียกว่าเปลี่ยนโลกเลยก็ว่าได้
ครับ อื
เดี๋ยวจะคุยเรื่องแนวคิดงานนิดนึงว่าเขาทำอะไรยังไงแล้วทำไมมันปลดล็อกอะไรนะครับ
ม ครับ อืม
AI เนี่ยอย่างที่เราเห็นกันหลายๆบริบท
ก็คือเดี๋ยวก่อนนะอาจารย์คณิตกำลังจะเล่าถึงงานวิจัยที่เขานำเสนอไอ้รูปแบบของการวิเคราะห์
แนวคิดที่เขาปลดล็อกใช่เขาปลดล็อกเรื่อง
โอเค
AI ยังไงในช่วงที่ผ่านมานะครับ
อือฮึ ครับ
AI ส่วนมากเนี่ยก็คือการเอาตัว อัลกอริทึมเนาะเหมือนกับวิธีการประมวลอะไรเงี้ยมาใช้กับข้อมูลดูซิว่าในข้อมูลนี้มันมี
ครับ อืม
pattern อะไร
ครับผม
จับ pattern มาแล้วก็ลองคาดเดาซิว่า
อืม ครับ
ถ้าเห็นข้อมูลใหม่เนี่ยเราควรจะ เอามาคาดเดาอะไรต่อไปเป็นต้น
อือฮึ
บางคนเขาเรียก AI เป็น prediction machine
อืม
อย่างเช่นแบบหุ้นขึ้นหุ้นลง
ครับ
หรือว่าเราพิมพ์แชทในตัวมือถือเราอย่างเงี้ย
ครับผม อืม
พิมพ์ไปบางทีมัน auto correct ให้
ครับผม
จารย์สมัยก่อนจำได้ไหม auto correct แบบใส่คำอะไม่ได้ต้องการคำนี้เลยแต่ใส่อะไรมาก็ไม่รู้แต่หลังๆมันดีขึ้นเนาะ
อืม อ่าใช่ครับผมครับ ครับ
มันก็แบบเขาก็เข้าใจว่าเราต้องการจะพูดอะไรแล้วก็เข้าใจบริบทมากขึ้น
อืม อืม ครับ
เบื้องหลังของ AI ทำงานแบบนี้แหละ
อืมฮึ
ในการ predict ว่าใส่ข้อมูลอันนี้มาเนาะ
ครับ
แล้วข้อมูลถัดไปเนี่ยนะครับมันควรจะเป็นมีอะไรต่อมา
ครับผมอืม
ซึ่งภาษาเป็นอย่างนี้
อืม
แบบเวลาเราพูดกันอย่างเงี้ย สวัสดี ต่อจากสวัสดีคืออะไร ถ้าพูดตอนเช้าเรารู้บริบทอาจจะพูดสวัสดีตอนเช้าต่อ
ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นตอนเย็นก็จะเป็นสวัสดีตอนเย็นถ้าเรามีบริบทเพิ่มเติมมากขึ้นเราจะรู้ว่าจากคำนี้ปุ๊บคำไหนไปต่อ
อืม ครับ อืม
แต่เวลาการหาข้อมูลในอดีตนะครับ
ครับ
AI เขาจะมีเป็นปลดล็อกอย่างหนึ่งว่า วิธีในการวิเคราะห์ข้อมูลเนาะ
อือฮึ
มันเหมือนมันต้องอ่านเรียงจากหน้าไปหลัง
อือฮึ
แล้วมันทำ
ซ้ายไปขวา
ซ้ายไปขวาหน้าไปหลังนี้เป็นต้นทำให้เวลาวิเคราะห์ข้อมูลแล้วเนี่ยมันมีคอขวด
อืม ครับ อือฮึ
ทำยังไงก็มีคอขวดเพราะว่าข้อมูลมันต้องเรียงแบบนี้
ครับ อือฮึ
แต่โมเดลเนี้ยเขามีวิธีในการวิเคราะห์ข้อมูลใหม่ที่ไม่ต้องไปอิงหน้าไปหลังละมันสามารถหาตำแหน่งที่อยู่เชิงสัมพันธ์กัน
อืม อือฮึ
ทำให้เวลาเราวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยเราไม่ต้องเรียงเป็นเส้นตรงอีกต่อไปเราสามารถวิเคราะห์ข้อมูลจากส่วนนี้แล้วต่อไปส่วนนั้น
ครับ อื ม ครับ
ทำให้ ภาษาคอมเขาเรียก parallel processing เหมือนกับแบ่งชิ้นงานได้
อือฮึ ครับผม
เดิมแบ่งชิ้นไม่ได้เพราะว่าจะ process ข้อมูลนี้ต
ครั้บ
องรอคำก่อนหน้าถึงจะ
อืม
process ต่อเรื่อยๆได้แต่พอเรามีวิธีในการวิเคราะห์ข้อมูลใหม่ที่แตกย่อยๆได้
ครับ อืม อือฮึ
ปัญหาความสัมพันธ์โยงกลับไปกลับมาได้ง่ายขึ้นเยอะมาก
เท่ากับว่าอันนี้มันก็จะเป็นแนวคิดที่ไม่ได้จำลองสมองของมนุษย์ละสิ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นสมองของมนุษย์มันก็จะค่อยๆไล่ไปทีละประโยคทีละคำใช่อืม
อาจจะเป็น linear อย่างนี้ใช่ไหมใช่ แต่เวลาหา pattern เขาบอกไม่เป็นไร pattern ก็คือว่าคำนี้อยู่แล้วเนี่ยควรจะอยู่กับคำไหน
อืม ครับ อือฮึ
เราจะปลดล็อกทำไมว่าอ่านต้องซ้ายไปขวา
อือฮึ
แล้วก็เนี่ยให้มันมีเป็น ความน่าจะเป็นเชิงสัมพันธ์กันมากขึ้น
อือฮึ ครับผม
สรุปง่ายๆก็คือว่าโมเดล มันสามารถรับข้อมูลได้เยอะขึ้นมากเมื่อเทียบกับแต่ก่อนนะครับเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นเนี่ยโมเดล
ครับ
transformer model เนี่ยนะครับเป็นโมเดลที่ต้องใส่ตัวแปรเข้าไป
ครับผม
ซึ่ง transformer model เนี่ยจริงๆแล้วมีลูกหลานอีกเยอะมากเลยนะครับบางท่านช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้ใช้แค่ ChatGPT
ครับ อือฮึ
แต่ไปใช้ AI ประเภทที่แบบสร้างรูปได้อะไรอย่างนี้ได้เป็นต้น
อือฮึ
อยากบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเท่าที่เข้าใจก็คือเป็นลูกหลานของโมเดลตระกูล Transformer หมดที่ปลดล็อกวิธี
อื ม
train ข้อมูลนี้
ครับผม
ซึ่งเนี่ยก็มีลูกหลานเต็มไปหมดเลยนะ
อืมก็ต้อง อืม อืมก็คือพูดง่ายๆเมื่อกี้ที่อาจารย์คณิตพูดมานะครับว่าไอ้คำว่า
ครับ
transformer เนี่ยคือวิธีการประมวลผลข้อมูล
ครับ
แล้วก็เป็นการประมวลผลข้อมูลแบบที่ไม่ได้เป็น linear นะครับที่จะต้องเรียงลำดับเป็นทีละ step นะฮะแต่ว่าเป็นการเอาข้อมูลหลายๆมิติเนี่ยมาร่วมกัน
มาหาความสัมพันธ์
นะครับแล้วก็มา วิเคราะห์ทีเดียวนะฮะทีนี้ไอ้การวิเคราะห์ทีเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะกับเรื่องของคำศัพท์
ถูกต้อง
นะมันก็อาจจะอย่างที่เมื่อกี้บอกไปก็คือเรื่องของภาพนะเพราะว่าภาพเนี่ยถ้าเรามองมันก็คือพิกเซลแต่ละอันมาต่อกัน
เม็ดสีถูกต้องเลยใช่เลยครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้พิกเซลเนี่ยสมมติถ้าเรารับมาเต็มๆเลยเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไล่จากบนลงล่างซ้ายไปขวาแล้วค่อยมานั่งเช็คว่าไอ้นี้คือรูปอะไรเราอาจจะเอาพิกเซลของทุกจุดมาเลย
ครับ
นะครับแล้วก็มาวิเคราะห์ว่าจุดใกล้ๆกันมันเป็นสีอะไรสีอะไร
ครับ ซึ่งนี่แหละครับด้วยแนวคิดแบบนี้ปลดล็อกทำให้เราสามารถเอาข้อมูล
ครับ
Input เนี่ยมาใส่ได้เยอะมากอย่าบอกในอดีตข้อมูล
อือฮึ อืม
Input ใส่มันไม่ใช่ปัญหาหรอกครับปัญหาที่ว่าข้อมูลขนาดนี้ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการวิเคราะห์แต่พอข้อมูลเราไม่ต้องวิเคราะห์เป็นเส้นตรงละ
ครับผม อือฮึ อืม ครับ
เราก็สามารถวิเคราะห์ข้อมูลร่วมกันได้ด้วยความรวดเร็วมากทำให้ข้อมูลปริมาณมากถูกหา
อืม
pattern ได้ด้วยความรวดเร็ว
อืมครับผม
ดังนั้นโมเดลต่างๆเหล่านี้นะครับก็เป็นโมเดลที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอกว่า
ครับ
ถ้าไม่ใช่คำเม็ดสีได้ไหม
อืม
หรือแม้กระทั่งภาพ
อืม
ที่เป็นเคลื่อนไหวหรือเสียงก็ยังได้เพราะนี่ข้อมูลหมด
อืม อืม
นั่นก็เป็นลูกหลานของโมเดลที่ออกแบบมาไว้ที่
ครับ
ดูความสัมพันธ์
อืม
ภาษาก็เป็นที่เขาเรียกเป็น language model อย่างที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอกว่าเอาคำมาดูซิว่าเราสื่อสารยังไง
ครับ อืม อืม
แต่ว่าโมเดลที่วาดภาพได้จากที่เราสั่งคำไปว่าอยากจะให้วาดภาพแรคคูนในชุดอวกาศนะครับ
ครับ ครับ
เราสั่งไปเขาก็ไปหาความสัมพันธ์ได้ว่าชุดอวกาศหน้าตาเป็นแบบไหน
อือฮึ
แรคคูนทรวดทรงควรจะเป็นยังไง
อือฮึ
แล้วเวลาเอาหมวกอวกาศมาสวมแล้วเนี่ยมันควรจะสวมยังไงให้ครอบพอดี
อือฮึ
เราก็ไม่รู้นะว่าจะยังไงแต่ว่า
อือฮึ
AI ด้วยวิธีนี้เขาเห็นข้อมูลได้เยอะมากพอจะรู้แล้วว่าความสัมพันธ์ที่มัน
อือฮึ
make sense อะที่เห็นได้เยอะในอดีตที่ผ่านมา
อืม
มันควรจะหน้าตาเป็นยังไง
อืมก็คือถ้าเกิดยกตัวอย่างอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์คณิตเอามาขึ้นโชว์ด้วยนะก็คือภาพแรคคูนใส่
ครับ
ชุดอวกาศเนี่ย
ใช่
ก็ถ้าเรามองสมมุติเราจินตนาการเหมือนเราเป็น AI
ครับ
ก็แสดงว่า AI เนี่ยนะเขาจะเคยเห็นภาพของชุดอวกาศอยู่เห็นภาพหมวกอยู่เห็นภาพแรคคูนอยู่แล้วก็เห็นภาพอวกาศแล้วก็แถมรู้ด้วยว่าไอ้อวกาศแสงมันควรจะมาตรงไหนแล้วเกิดแสงเงาตรงไหน
อืม
ทีนี้มันก็เอาความจำตรงเนี้ยหลายๆภาพเนี่ยมาปะติดปะต่อกัน
ครับ
รวมกันจนกลายเป็น รูปแบบของเม็ดสีที่ดูเหมือนเป็น ชุดอวกาศ
ใช่
ครอบอยู่บนหัวของแรคคูน
ซึ่งก่อนหน้านี้เราเริ่มต้นวันนี้ด้วยการพูดถึงคำย่อ
อืม
GPT ย่อมาจาก
ครับ
Generative Pre-trained Transformer
ครับ อืม
Transformer ก็คือกลไกอยู่เบื้องหลัง
อืม
ที่เป็น AI โมเดลรูปแบบใหม่
ครับ
Generative ก็คือว่าเราเอาโมเดลนี้มาใช้ในการสร้างข้อมูลหรือสร้างชิ้นงานใหม่ๆที่ไม่เคยมีมาก่อน
อืม ครับ
เช่นรูปภาพหรือแม้กระทั่งเราถามไปเขาตอบเนี่ยการตอบก็ถือเป็นการสร้างคำตอบขึ้นมาใหม่ให้กับเรานั่นเองดังนั้นคำว่า
อืม อืม ครับผม
generative ก็คือความหมายนี้แหละ
แล้วก็มีคำว่า pre-train ก็คือ เขาต้องไปเห็นรูปภาพทุกอันก่อนเขาไม่มีทางคือต้องบอกอย่างนี้นะ AI ไม่มีทางที่จะวาดรูปชุดอวกาศได้ถ้าเราไม่เคยเอาชุดอวกาศไปให้ AI เห็น
ถูกต้องนะครับยิ่งเห็นเยอะ
อืม อืม
ยิ่งหา pattern ได้เยอะก็ยิ่งสามารถสร้างภาพที่สมจริงหรือสร้างคำตอบที่สมจริงได้มากขึ้นปลดล็อกเรื่อง input
อืม ทีนี้พอมันถึงตรงเนี้ยก็เลยต้องบอกเราทุกคนเพราะว่าบางคนเผลอๆอาจจะเข้าใจว่า เขาอาจจะหมายถึง AI คือพระเจ้าที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ต้องบอกว่ายังไม่ใช่เพราะว่าข้อมูลที่ AI รู้เป็นข้อมูลที่เราต้องใส่เข้าไปถ้าเราไม่ใส่เขาจะตอบอะไรเราไม่ได้เลยอืม
ถูกต้องครับเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาก่อนแล้วก็พยายามหาความสัมพันธ์ระหว่างกัน
ครับ อืม
เนี่ยภาพนี้ภาพถัดไปเพราะว่าผมชอบมาก
ครับ
นะครับเป็นภาพที่แสดงให้เห็นว่าตัวแปรนะที่เขาใช้กันเนี่ยเขาใช้กันกี่ตัวแปร
อือฮึ อืม
เดี๋ยวซูมเข้ามานิดนึงนะครับในอดีตตอนที่โมเดลที่เกิดขึ้นเนี่ย GPT เวอร์ชันแรกๆประมาณปี 2018-2019 เนี่ย
ครับ อือฮึ ครับ
มีตัวแปรหรือมีข้อมูลที่ใส่เนี่ยประมาณ100ล้าน
อือฮึ
นะหน่วยข้อมูลที่ใส่
อืม
นะครับหลังจากนั้นพอเขาเริ่มเห็นแล้วว่า transformer model มัน unlock จำนวนข้อมูลที่ใส่ได้เพราะเขาประมวลข้อมูลได้เร็วขึ้นเยอะมากเลยโมเดลหลังๆ
อืม
GPT 3 ที่เราใช้กันเนี่ยมีข้อมูลเนี่ย1แสนล้าน
อืม
จาก100ล้านกลายเป็น1แสนล้าน
ครับผม
แล้วโมเดลหลังๆนี่คือเป็น1ล้านล้านละนี่คือจำนวนข้อมูลที่ใส่เข้าไป
อืม อืม
นะครับซึ่งมีข้อมูลที่ใส่เข้าไปมีตัวแปรที่มีตัวเขาเรียกว่าค่าพารามิเตอร์หรือว่าตัว
อือฮึ ครับ
input ข้างในที่ใส่ได้มากขึ้นเนี่ย
ครับ
ก็ยิ่งหา pattern ที่มัน ละเอียดลุ่มลึกที่เราไม่เคยคิดมาก่อนว่ามีได้ง่ายขึ้น
อือฮึ อืม แต่ว่าณวันนี้เรายังไม่รู้ใช่ไหมครับว่าไอ้โมเดลของไอ้ตัว GP ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยคือ Data ที่ใส่เข้าไปอะ ไอ้คำว่า1ล้านล้านเนี่ยมัน คิดเป็น represent กี่ percentage ของข้อมูลที่มันอาจจะอยู่ในโลกออนไลน์หรืออยู่ในรูปแบบดิจิตอลที่สามารถป้อนไปได้
ยังไม่มีใครพูดถึงตรงนี้เหมือนกันนะเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ
อืม อืม
ผมอาจจะพูดผิดนิดนึงแต่กี้ไม่ใช่ข้อมูลที่ใส่เข้าไปแต่ว่าโมเดลเขาเนี่ยปกติโมเดลมันต้องมีตัวแปร
อืม อืม
อย่างเช่นบางท่านฟังเรามาสักพักแล้วเกี่ยวกับเรื่องพวกแบบการเงินคลาสสิกสมการ
อืม
CAPM
ครับ
อยากจะรู้ว่าหุ้นตัวนี้ผลตอบแทนที่เราคาดหวังควรเท่าไหร่
ครับ
ตัวแปรหลักๆก็คือค่าเบต้าความเสี่ยงนั่นคือสมการ1ตัวแปรรู้1ตัวแปรก็พอจะใช้ข้อมูลนี้ในการคาดเดาข้อมูลต่อไปได้
อืม ครับ อืม ครับผม ครับ
อันนี้เราพูดถึงตัวแปรที่มีข้างใน
อืม
โมเดลที่มีตัวแปร100ล้านตัว
โอ้โฮ
กับโมเดลที่มีตัวแปร1ล้านล้านตัวอาจารย์
ครับผมอืม
ครับมัน
นะฮะ
ใหญ่มากนะ
อืมใช่ๆๆ
มันก็ทำให้ความสัมพันธ์ต่างๆเชิงละเอียดละเอียดแค่ไหนที่เคยมี
อืม
เขาก็พยายามหาได้หมดเพราะว่ามันมีความยืดหยุ่นเยอะมากในโมเดล
ครับ อืม
นะครับนั้นความสมจริงของคำตอบ
อือฮึ
หรือความสมจริงของรูปเนี่ย
อืม อือฮึ
ส่วนหนึ่งเท่าที่ผมเข้าใจก็มาจากการที่เราอนุญาตให้ตัวโมเดลเราใหญ่
อือฮึ
เห็นข้อมูลได้เยอะมี input เยอะก็มี flexibility มากขึ้น
ครับผม อืม อืม
ทีนี้เรามาดูเรื่องการใช้งานกันบ้างนะครับ ถ้าเขาอ่าน แล้วเข้าใจเห็น
ครับ
pattern นะครับ
อืม
เราให้เขาสรุปก็ได้
ครับ อืม
สรุปก็ได้ ดังนั้นหนึ่งในการใช้งานของตัวโมเดลพวกนี้นะครับ
ครับ
นักวิจัยการเงินที่ใช้ที่ผ่านมาจริงๆใช้มาสักพักแล้วล่ะ
อืม
ก็คือให้อ่านพวกข้อมูลที่บางทีเรานักวิเคราะห์อ่านแล้วขี้เกียจอ่านนะ
อือฮึอือฮึ
แบบงบการเงิน หรือว่าพวก
ครับผม
รายงานของผู้บริหารที่พูดเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ความเสี่ยงนี้เป็นต้น
อืม ครับ
แล้วก็สอน AI เนาะว่า
อือฮึ
เนี่ยเวลาเขาพูดอย่างนี้นะ สิ่งนี้ที่เขาพูดอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องความเสี่ยง
อือฮึ อือฮึ
หรือว่าสิ่งนี้เขาพูดอยู่นะมันเป็นเกี่ยวกับเรื่อง ESG อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็มีงานวิจัยพวกนี้ใช้งานเหมือนกัน
อือฮึ อืม
นี่ก็เป็นตัวอย่างของงานวิจัยนะครับซึ่งตีพิมพ์ปีที่แล้ว
ครับ ครับผม
นะปีที่แล้วชื่อ Cherry Talk Cheap Talk and Cherry Picking นะครับ
อืม
เขาไป train โมเดลที่ชื่อว่า Climate BERT
ครับ อือฮึ
ซึ่ง BERT ก็เป็นโมเดล Transformer ประเภทหนึ่งเหมือนกัน
ครับผม
นะครับซึ่ง train ตัวโมเดลนี้ให้อ่านเกี่ยวกับเรื่องความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงของภาวะสิ่งแวดล้อมต่างๆ
อือฮึ ครับ
เหล่านี้นะครับแล้วไปดูซิว่าช่วงที่ผ่านมามันมีเป็นความร่วมมือระหว่างกัน
อืม
ที่เขาบอกว่าคุณต้องเปิดเผยข้อมูลนะครับ
อือฮึ
ตามเกณฑ์นี้หน่อย ผมเข้าใจว่า TCFD ย่อมาจาก
ครับ อ่า TCFD
Task Force on Climate Related Financial Disclosure
อือฮึ ครับผม
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาบอกว่าบริษัทควรต้องรายงานความเสี่ยงนะครับตามเกณฑ์ต่างๆ
อืม
เหล่านี้ใช่ไหม
ครับ
นะครับเขาก็เห็นละว่าก่อนหน้านี้บริษัทไม่ต้องรายงาน
อือฮึ
หลังจากนี้บริษัทต้องรายงานแล้วเนี่ยลองให้
อืม
AI ไปอ่านดูซิ
อือฮึ
เวลาเขารายงานเนี่ยบริษัทเขารายงานอะไรกันบ้าง
ครับผม
นะครับ เขาก็มีการแรงว่าพูดแบบนี้คือเรื่องที่เป็นรูปธรรม
อือฮึ
พูดแบบนี้เป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างกว้างๆ
อือฮึ
ก็พบว่าหลังจากมี disclosure มาเนี่ย จริงๆ บริษัทก็ยังพูดในของกว้างๆอยู่ ยังไม่จำเพาะเจาะจงเท่าไหร่
อือฮึ
นะครับก็เป็น
อืม
use case แรกๆ ในการนำมาใช้ว่า
อืม
ถ้าเกิด AI เขาหา pattern ได้แล้วเรามั่นใจว่าสิ่งที่เขา classify ไปมัน
อือฮึ
make sense อ่ะ
อือฮึ
ก็ประหยัดเวลาไงมนุษย์ไม่ต้องอ่านเองให้
อืม
AI อ่านให้
อันนี้ก็แสดงว่าเป็น รูปแบบของงานวิจัยแบบใหม่ที่ไม่ได้ใช้หลัก การเก็บข้อมูลที่เป็น quantitative เหมือนในอดีต นะเพราะว่างานวิจัยในอดีตส่วนใหญ่ก็คือจะเป็น quantitative
ครับ
ที่ต้องมีตัวเลขสถิติแล้วก็ใช้การหาความสัมพันธ์นะครับที่อาจจะใช้แบบพวกโมเดลต่างๆด้านสถิติ econometric อันนั้นก็คือจะเป็น รูปแบบของงานวิจัยทั่วไป
ครับ
แต่ว่าพออันนี้นะครับเราบอกว่าเราสามารถที่จะวิเคราะห์ที่มันเป็นคำพูดได้ วิเคราะห์ที่มันเป็นเนื้อหาสาระเป็นบทความได้ นะครับซึ่งในอดีตเนี่ยงานวิจัยที่เกิดจะมาวิเคราะห์บทความเนี่ยส่วนใหญ่ มักจะไปทำแบบเป็น qualitative ในเชิงของ case study
อ่าใช่
ในเชิงของแบบการวิเคราะห์เจาะลึกในบางประเด็นแล้วก็นักวิจัยเอามาจัดทำเป็นความเชื่อมโยงอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าอันนี้แทนที่เราจะไปทำแบบนั้นซึ่งมันทำเคสน้อยเพราะว่าเราซึ่งเป็นมนุษย์เนี่ยคงไม่มีทางอ่านได้เป็นร้อยฉบับแล้วก็มาจัด
ครับ
grouping เป็นเยอะขนาดนั้นได้อันนี้ก็เลยแสดงว่าก็เป็นนักวิจัยที่แบบเอาในเรื่องของAI
ครับ
นะครับที่เกี่ยวข้องกับการอ่านเข้าใจ ภาษาเนี่ยนะครับเอามา จับประเด็นนะครับว่าไอ้ข้อความต่างๆที่เรามาจาก annual report หรือจากอะไรเนี่ยเขาสรุปมาได้ยังไงบ้าง
ใช่
อืม
ซึ่งนวัตกรรมมันอยู่ที่ว่าสมัยก่อนเนี่ยถามว่าโมเดลของ
อืม
AI อ่านได้ไหมอ่านได้แต่บางทีเขาอ่านแล้วเขาไม่เข้าใจไง
ครับ อืม
อ่านแล้วก็ให้ความเห็นผิดๆถูกๆบ้าง
อืม
แต่ว่านวัตกรรมที่เราเห็นในช่วงหลังของพวก transformer model ก็คือว่าพอเรามีค่าตัวแปรมากขึ้น parameter มากขึ้นเนี่ยโมเดลเริ่ม
อืม อื ม
make sense ของข้อมูลได้ สิ่งที่เขาให้เป็นความเห็นมาเริ่มเป็นความเห็นที่
อืม
เออเราก็เห็นด้วยนะครับนั้นเราจะเริ่มเห็นงานวิจัยที่ใช้แบบนี้มาเนี่ยนะครับเหมือนกับใช้บอทอ่านแทนมนุษย์
อืม อื
แล้ว
มครับผม
ก็สิ่งที่อ่านมาเนี่ยมีความแม่นยำมากขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่ชัดเจนขึ้นมาเลยอันหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ generative ไง ในแง่ที่แบบว่าถ้ามอง
อืม
generative ก็คือว่าสร้างอะไรใหม่ๆเหมือนวาดรูปแรคคูนอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
เออ วาดรูปแรคคูนเป็นของใหม่ที่ไม่เคยมี อันนี้มันคือของเก่าที่เคยมีอยู่แต่ให้สรุป
อือฮึ
มันเป็นสร้างมาใหม่ภายใต้บริบทของเก่าแล้วก็นั่นแคบด้วย
ใช่ ครับผม อืม ครับ
นั้นถ้าเกิดเราจะให้ใช้ AI ทำงาน creative
อือฮึ
ทำได้ไหม
อืม
ก็ปรากฏว่ามีคนเขียนงานวิจัยแล้วเหมือนกันว่าลองให้
ครับ
AI เนี่ยคิดหัวข้อวิจัยได้ปะ
อืม
เออคิดหัวข้อวิจัยมานะครับเสนอมาเป็น research proposal
อือฮึ
อย่างเราเนี้ยบางทีเราก็ หลักสูตรของเราบางหลักสูตรเนี่ยก็นิสิตเราก็ต้องทำวิจัยใช่ไหมครับก็ต้องมีการนำเสนอมาว่าเดี๋ยวจะ
ครับ ครับผม อืม
หัวข้ออยากจะวิเคราะห์ประมาณอย่างเงี้ยเพราะว่า
ครับ
ที่มาที่ไปนี่คือเรื่องที่น่าสนใจน่าสำคัญเราจะเก็บข้อมูลประมาณอย่างนี้วิเคราะห์ยังไงแล้วได้ผลเป็นต้นเขาบอกอ่ะงั้นลองให้
อืม อือฮึ ครับผม
AI
อือฮึ
ลองคิดดูคิดหัวข้อคิดระเบียบวิธีวิจัยดู
อือฮึ
แล้วให้อาจารย์นี่แหละนักวิจัยแหละมาลองอ่านดูแล้วบอกว่า
ครับ
ถ้าทำแบบนี้มาเนี่ยแล้วส่งมาตีพิมพ์ในวารสาร
ครับ
นานาชาติ
อืม
คิดว่าโอกาสจะถูกตีพิมพ์เยอะไหม
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็น คนที่เขาเขียนเนี่ยนะครับก็เป็นเหมือนกับกองบรรณาธิการของวารสารนี้
ครับ
ซึ่งเขาก็เลย มีเครือข่ายที่สามารถไปกระจายได้เยอะนะครับ
ครับ อืม
เขาก็ถาม AI ChatGPT เลยนะว่า
ครับ
ช่วย 1 คิดไอเดียหน่อยว่าจะวิจัยอะไรดี2เนี่ยนะครับไปทำ
อืม
lit review มาสิมีใครทำวิจัยอะไรบ้างแล้ว
ครับ อืม
แล้ว 3 ก็คือว่าข้อมูลที่ควรจะใช้ใช้ข้อมูลไหนและ 4 ก็คือควรจะวิเคราะห์ด้วยวิธีอะไรเป็นต้น
อืม
เขาบอกเขาใช้พวกเรื่องคริปโตเป็นหลักเพราะว่าเขาเขียนวิจัยพวกคริปโตเป็นหลักด้วยเนาะแล้วเขาก็มีงานวิจัยเรื่องคริปโตในตัววารสารอยู่แล้วเนี่ย
ครับผม อืม ครับ
ที่ให้ตัวบอทอ่านให้ ChatGPT อ่านว่ามันเคยมีงานวิจัยประมาณอย่างนี้มาก่อนดังนั้นอ่ะคุณเข้าใจแล้วนะงานวิจัยทำแบบนี้เนี่ยลองเสนอไอเดียใหม่มาบ้าง
ครับ อืม อืม อืม
ส่งไปให้ผู้เมินอ่าน 32 คนแล้วก็รีวิวดู
ครับ
นะครับ ผลปรากฏออกมาสรุปให้ฟังคร่าวๆก็ให้คะแนนมา
ครับ
ว่าแต่ละส่วนเนี่ย1 2 3 4เนี่ยเช่นไอเดียนะครับ เออมันเป็นไงไอเดียวิชาการไหม
อืม
นะครับ lit review ที่ทำมาเนี่ยมันเพียงพอไหมต่อการ
ครับ
support นะครับหรือระเบียบวิธีวิเคราะห์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง คะแนนที่สูงๆนะก็จะเป็นคะแนนเกี่ยวกับเรื่องไอเดียเออน่าสนใจ
อืม
แต่คะแนนที่ไม่สูงมากเท่าไหร่ก็คือว่าระเบียบวิธีในการวิเคราะห์
ครับ
นะครับรวมถึง lit review ด้วยที่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
อืม อื
นะครับนี่คือผลที่เกิดขึ้น
ม อืม
เขาก็สรุปว่า ChatGPT เนี่ยสามารถสร้างไอเดียได้เนาะทุกวันนี้ ChatGPT ก็เพิ่งเปิดออกมา
อือฮึ
คิดว่าต่อไปอนาคตพัฒนาได้เยอะแต่เขาบอกมันก็น่าจะเป็นจุดที่น่าสนใจเพราะว่าเขาก็สามารถสร้างหัวข้อวิจัยที่แบบ
ครับ
พอฟังขึ้นนะ
อืม
ครับแต่เรื่องระเบียบวิธีต่างๆก็ยัง
อื ม
มีข้อติดขัดอยู่บ้าง
ครับก็ต้องบอกว่าคือ ChatGPT เนี่ยอาจจะดีใน
ครับ
sense ของการที่เรามีกรอบชัดเจน
ครับ
ในการถาม เช่นเราอยากจะกรอบรู้เรื่องของสถิติเขาก็อาจจะตอบมาเรื่อง Econometric ได้อย่างถูกต้องและแม่นยำเพราะเขามีฐานข้อมูลที่อยู่ในถังของเขาในการที่จะเอามาตอบเรา
อืม
แต่พอมันมาถึงเลเวลของการที่จะประยุกต์ใช้นะครับ Econometric เหล่านั้นนะครับมาเพื่อ
ครับ
support ไอเดียอะไรต่างๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยคือมันอาจจะเป็นอีกเลเวลหนึ่งอะเพราะว่าพอมันเปิดกว้างแล้วอันนี้มันเหมือนมัน
ครับ
open แล้วมันจะหยิบตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นมาปะติดปะต่อยังไงก็ได้ซึ่งไอ้การปะติดปะต่อของไอ้ตัว
ครับ
AI เนี่ย ถ้าเกิดมันไม่ได้มีกรอบชัดเนี่ยมันอาจจะแปลงๆได้
เขาอาจจะยังไม่เห็นภาพไม่เข้าใจเนาะซึ่งจริงๆงานวิจัยเนี่ยก็ทำเป็น3 เวอร์ชันเวอร์ชันแรกก็คือว่า
อืม อืม ครับ
ChatGPT มันถามตรงๆเลย
อือฮึ
จากข้อมูลที่เขามีก็เป็นยังไงบ้างอย่างที่2ก็คือว่าเอาข้อมูลโยนให้ดูว่าเนี่ยงานวิจัยที่เคยมี160กว่างานหน้าตาเป็นอย่างนี้อ่ะแล้วคุณเห็นแล้วนะผมลองถามใหม่
ครับ อือฮึ อือฮึอืม อืม
เขาก็ตอบบางอย่างได้แม่นยำมากขึ้นนะแต่ของที่ออกมาผลดีที่สุดก็คือว่าให้ตัวผู้เชี่ยวชาญก็คืออาจารย์เองแหละมาพิมพ์บอกว่าเอ้ยไอเดียนี้ไม่ใช่ขอปรับนิดนึง
อืม ครับ อืม อ่า
อันเนี้ยเป็นปลายทางที่สุดท้ายผลออกมาก็คือได้รับการยอมรับมากกว่า
โอเค แต่อันนั้นมันก็คือเราใส่ additional pre-trained factor เข้าไป
ถูกต้อง ถูกต้องถูก
เออก็คือเรากำลังบอกเฮ้ยคุณต้องไปฟังกับอาจารย์คนนี้มาด้วยนะเขามีไอเดียอย่างนู้นอย่างนี้นะ
ซึ่งมันก็สอดคล้องที่คนพูดตรงนี้ว่า AI ยังแทนคนไม่ได้หรอกเนาะแต่ถ้าเกิดมาใช้ทำให้ทำงานเร็วขึ้น
อืม อืม ครับ อืม
มันก็เป็นไปได้นะครับ
อืม
ซึ่งเดี๋ยวก่อนจะจากกันวันนี้ก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้
อืมฮึ
เพราะในความเป็นจริงเนี่ย generative AI นะครับ
อืมฮึ
คือมีไว้เพื่อสร้างข้อมูลใหม่
ครับ
หมายความว่าถึงข้อมูลเก่าเขามีอยู่เนี่ยเขาไม่ได้หยิบมาทั้งก้อนนะเขาแค่ดูว่าคำไหน
อืมฮึ อืม ครับ
ควรจะเป็นคำอะไรต่อไปคิดง่ายๆนะครับ
อืมฮึ
ChatGPT ทำงานเหมือนตัว Auto Correct ในตัวมือถือของเรา
ครับผม อืม
เขาเดาว่าคำถัดๆไปเรียงไปต้องเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ผมเคยถามเขาให้คิดเรื่องงานวิจัย
อืม
นะครับให้สรุปเรื่องงานวิจัยว่านักวิชาการที่เขาพูดเรื่องนี้เนี่ยเขาสรุปยังไงบ้าง
อืมฮึ
ก็มีการอ้างอิงงานวิจัยออกมาชัดเจนเลยนะครับนี่ฮะซูมเข้ามาก็แบบเนี่ยมีการพูดถึงชื่องานวิจัยต่างๆ
อืมฮึ อืมฮึ
ผู้ชื่อผู้เขียนชื่อวารสาร
อืมฮึ
แต่ปรากฏถ้าเกิดไปดูจริงๆเนี่ย วารสารนั้นนะมีจริง
อืมฮึ
ผู้เขียนมีจริงแต่ไม่ได้เขียนงานนี้
อืมฮึ อืม
เหมือนกับเป็นเอาชื่อของงานวิจัย กับชื่อผู้เขียน กับตัวชื่อวารสารเนี่ยมา mix and match กัน
อืมเข้าใจละ
เพราะเขาไม่ได้ไปอ่านงานวิจัยจริงไงเขาเห็นว่าคำพวกนี้มันเคยอยู่ด้วยกันก็แปลว่าถ้าเกิดจะให้เดาอีกคำพวกนี้ก็คงควรจะอยู่ด้วยกันนะในบริบทนี้
อืมเอางั้นเลยเหรอ
ถูกต้องครับดังนั้นนี่คือข้อจำกัดของ AI ในปัจจุบันตอนนี้ว่าเขาไม่ได้เข้าใจนะ
เออครับผม อืมใช่
เขาแค่ดู pattern ว่าคำที่เคยอยู่ด้วยกันมาก่อนเป็นยังไงถ้าเกิดคิดว่างานนี้ดีพอเราใช้งานได้แต่ความเข้าใจจริงๆทุกวันนี้
อืม
AI ยังไม่ได้เข้าใจสิ่งที่เราทำอยู่
อืม ทีนี้เนี่ยอัน
เป็นแค่ pattern detection
นี้นะก็เลยเป็นประเด็นที่แบบผมก็บอกกับนิสิตนะฮะแล้วก็บอกกับคนรอบข้างอยู่เป็นประจำเลยว่ามัน การใช้พวก AI พวกเนี้ยมันล่อแหลมมาก
ครับ
คือล่อแหลมในเซนส์ที่ว่าเราไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาตอบมาเนี่ยมันถูกต้อง 100% เสมอไปหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็ประเด็นก็คือแหล่งอ้างอิงอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งคือเขาก็ไม่ได้มีมาบอกด้วยนะครับว่าเขาเอาคำปฏิปต่อตรงนั้นมาจากอ้างอิงไหน
ใช่
นะมันไม่เหมือนกับเวลาเราทำ Google Search นะอันนั้นน่ะลองนึกสภาพแบบสมมติอาจารย์คนนี้จะไปเที่ยวอาจารย์คนนี้อาจจะ search 10 เพจ
มันกดไปดูต่อได้เนอะมั่นใจก็
10 เว็บไซต์แล้วก่อนที่อาจารย์คณิตจะอ่านผมก็เชื่อว่าอาจารย์คณิตคงต้องดูก่อนว่าใครเป็นคนเขียน
อ่า
มันมาจากซอสไหนนะแต่สมมุติถ้าเกิดเรามาจาก ChatGPT เนี่ยด้วยความที่โอ้โหมันฐานข้อมูลมันใหญ่มากบางครั้งเนี่ยเราซึ่งเป็นผู้รับสารเนี่ย นะครับเราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาไป mix and match เอามาจากฐานข้อมูลที่น่าเชื่อถือหรือเปล่า
ครับนั่นแหละ
แต่ว่าด้วยความที่บางครั้งเนี่ย ChatGPT มันบอกเราดูน่าเชื่อถือมาถูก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 ตลอดเวลาแล้วก็คิดว่ามันจะถูก 100% ผมว่ากลัวตรงนี้มากเลยว่ามันมีอะไรพลาดแล้วเราก็ไปเชื่อเขา
นั้น skill set ทุกวันนี้ที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือไม่ใช่แค่เรื่องความสามารถในการ
อืม อืม
วิเคราะห์แยกแยะว่าถูกต้องหรือเปล่าแต่เราก็ต้องรู้เหมือนกันว่าข้อมูลที่ถูกต้องแต่แรกมันคืออะไร
อืม ครับ อืมใช่นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็น part ที่1นะครับของ ChatGPT แล้วก็ AI นะครับเดี๋ยวในครั้งหน้านะครับเราลองมาเรียนรู้กันต่อนะครับว่าAI แล้วก็ ChatGPT สามารถทำอะไรได้บ้าง
ครับผม
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ